สวัสดีครับคุณยายน้อยครับ
สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาหาคุณยายน้อยครับมาตามต่อความฝันของคุณยายครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ อ่าคุณยายครับมื้อนี้กินข้าวกินปลาหรือยังครับ
ยังอยู่จ้ะกินแต่ข้าวง่ายข้าวสวยบ่ทันได้กิน
อืมครับครับ
จ้า
มื้อนี้อากาศก็หนาวเนาะคุณยายเนาะบ้านเฮา
จ้าหนาวเบิดมื้อ
ครับเห็นเพิ่นบอกว่าเอ่อผมเบิ่งข่าวนะครับเขาพยากรณ์นะครับ เขาว่าสิหนาววันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เออได้ยินว่าสิมีฝนนำวันที่ยี่สิบห้า
ครับภาคอีสานเฮาเนาะ
จ้า
ครับท่านผู้ชมทางบ้านของท่านผู้ชมเป็นจังไดครับหนาวคืออ่าแถว
ทางบ้านยายบ่
บ้านเฮาจังหวัดศรีสะเกษบ่เนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับครับ คุณยายครับไอ้คุณยายว่าคุณยายฝันนี่คุณยายฝันได้จักมื้อแล้วครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อคุณยายก็เพิ่งฝันเนาะ
จ้า
ครับว่าตัวผมเองผมก็แวะมาหาคุณยายน้อยอยู่เรื่อยครับคือมาถาม อ่าแนวทางความฝันเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับครับเดี๋ยวให้คุณยายน้อยเว้าสู่ฟังครับว่าคุณยายน้อยฝันว่าจังไหนครับท่านผู้ชมครับคุณยายฝันมื้อคืนนี่คุณยายฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ฝันว่าได้ไปในป่าในดงไปแล้วก็ไปเห็นไปผุ่นหอดเมืองนรกผุ่น
ครับ
ไปเห็นแต่ผีโอ้ยขนหัวลุก
ครับ
เขาย่างกันชวนเทียนชวนเทียนมีหอดพวกโอ้ยลงโทษลงโพยกันแซวซะ
ครับ
วันนี้ ยายก็ไป ไปยื่นเบิงเขา เขาเอาเขาลงโทษเขา โอ้ยเสียง มันมันมันบ่มีไผเว้าน้ำไผน่ะนะ
ครับครับ
แต่ว่าคนน่ะหลาย บ่มีไผเว้าน้ำไผเห็นยางกันหุ่นลบไปเมืองสวนไปกูสวนมาวันนี้ยายก็เลยยื่นเบิงพักหนึ่ง โอ้ มันอยู่ โอ้ย คือเห็นแล้วมันมันจากไหนล่ะมันคือจัง มันเมืองผีเนาะบ่แม่นเมืองคน
ครับ
มันนี่ยายยื่นอยู่พักหนึ่งเห็นเขาทรมานกัน
ครับ
เขาเอาน้ำฮ้อนน้ำทองดอกทองแดงเทห่องกันโหยหวนโวยวายแซวซะอยู่
ครับ
ยายก็ยื่นเมือง วันนี้จักพักหนึ่ง เห็นมีรถแล่นมา มีรถแล่นมาจักรถขนหยังบ่ฮู้ยายก็บ่ฮู้เพราะรถก็รถห่างๆมันเพิ่นแล่นมาทางก็ทางเก่าๆมีแต่ขี้ต้มทางเฮ็ดใหม่รถก็แล่นขะโหลกโคกเคกขะโหลกโคกเคกมาแต่บ่ฮู้ว่าขนหยัง
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นแล่นมาฮอดในหันยายก็ยืนอยู่มันเป็นทางสี่แยกมันอยู่ในป่า
ครับ
แล่นมาฮอดยายก็มาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งมันมาไกลๆโอ้เห็นป้ายทะเบียนทางหน้าเพิ่น มันมีเลข หนึ่งห้าสี่สาม
หนึ่งห้าสี่สาม
จ้ะ
ครับ
มันนี่รถนั้นแล่นมามาหอดสี่แยกรถก็หาย
รถหายวับไปเลย
รถหายหายในสี่แยกบ่ฮู้ว่ามันไปทางใด
ครับ
ยายก็ยืนหันเอ๊ะมันขนอีหยังตอนมันแล่นมานะมันทรายเปะพะเปะพะเปะพะสิสิสิขวมเลยไอ้ทั้งขางเพิ่นนั่นฝาขางนั่นสิคุแน่บ่คุแน่น่ะ
ครับ
มันเป็นรถเก่ารถมันห่างหัวเพิ่นก็ เปิ้งว่าเปิ้งว่าเปิ้งว่าเวลาเพิ่นแล่นนั่นคือมันคือมันสิเพิ่งขึ้นแน่คือมันสิตกลงแน่แต่ว่าป้ายนั่นอยู่อยู่ทางหน้านั่นล่ะทางใต้
ครับ อืม ครับ
ยายก็เลยเลี้ยวเบิ่งโอ้ ป้ายมันหนึ่งห้าสี่สามโอ้รถนี่มันสิไปไสเนาะมันคือห่างแท้
คุณยายจำทะเบียนรถได้แม่นเลยแม่นบ่ครับ
จ้า จำได้
แบบนี้ก็ถือว่าฝันเฮาเห็นเลขเลยเนาะครับคุณยาย
จ้า
อืมครับ
รถห่างๆนั่นละ
ครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมลองตัดเอาเนาะคุณยายเนาะ
จ้าตัดเอา
หนึ่งห้าสี่สามครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้คุณยายฝันนี่ก็เป็นตาย้านอยู่เด้เนาะครับ
จ้า โอ้ยเป็นตาย้านโอ้ยขนหัวลุกกันยังวะคือเทนมาได้ขนหัวลุกไอ้คนนั้น
ครับ
หลาย
บ่ปาก
บ่ปากหลายแต่คนบ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งผ้า
ครับ คือเจ้าของเนี่ยฝันคือไปอีกมิติหนึ่งเลยเนาะคุณยาย
ที่แม่นล่ะแม่นอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้หญิงบ่เห็นมีแต่ผู้ชาย
แล้วก็ มีแต่ผู้ชายเขาเดินไปเดินมาบ่บ่เว้ากัน
หืมบ่เว้ากันย่างสวนกันไปสวนกันมา
ครับ แล้วก็มีการที่คุณยายว่าเนาะมีการไอ้ทรมานคือ
แม่น
มีคนตักน้ำร้อน ให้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 
จ้า ให้กิน
ให้กินครับแล้วก็มีการทรมานกันอยู่
จ้า
ที่คุณยายเห็นเนาะ
จ้า
ครับ
ยายก็โอ้ยยายย้าน
ครับ
ขนหัวลุกโอ้ยหวาดเสียวแฮงฝันนี่
ครับ
บ่เคยไปบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืมแล้วสักพักหนึ่งนี่คือคุณยายเห็นรถคันเก่าๆวิ่งมา
กำลัง จ้าทางก็ทางเละๆมันบ่แม่นทางดีคือบ้านเฮามันบ่แม่นทางแห้งๆจังซี่มันมานี่มันมีสองข้างนะมันมีแต่ป่า
วิ่ง ครับ ครับ
ป่าดงดิบเลย บัดนี้มันแล่นมาทางเพิ่นก็
อ๋อ
ขี่เลนขี่ต้มละเปะละปะก็ยังว่ารถนั่นแล่นมาสิคุแน่บ่คุแน่อันฝาขางมันกับหัวมันนั่น
ครับ ในในความรู้สึกของคุณยายคุณยายว่ารถคันนี้อ่าเป็นรถอิหยัง
รถผี
รถผี
รถผีแน่ๆเลยล่ะ
คุณยายมองเห็นคนขับบ่ครับ
บ่เห็น
บ่เห็นคนขับ
บ่เห็นคนขับแต่ว่ารถนั่นมีคนขับมาแต่ว่าบ่เห็นคน
ไปถึงสี่แยก
หอดมาพอดีมันมาหอดสี่แยกยายยืนอยู่สี่แยก
ก็หายวับไปเลย
หายมาหอดนี่จักบ่ฮู้ว่ามันไปแยกใดบ่ฮู้หรือมันไปผีแต่มันหายแต่ว่ายายนี่เห็นเห็นอันนี้มันนี่ล่ะ
ครับ เห็นตัวเลขทะเบียนรถเนาะคือตัวนี้เนาะคุณยาย
เห็นตัวเลข ทะเบียนรถ จ้ะ
นี่ครับ
นี่ล่ะ
ฝันคุณยายน้อยครับท่านผู้ชมครับก็คือคุณยายเห็นตัวเลขหนึ่งห้าสี่สามครับ
จ้า
ครับรถมาถึงตรงสี่แยกแล้วก็หายไปเลยครับ
หายเลย
คุณยายจำได้แม่นเลยเนาะทะเบียนนี้ครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็จะเป็น
จ้า จ้า
หนึ่งห้าสี่สามครับถ้าสองตัวนะครับถ้าสามตัวก็อาจจะเป็นหนึ่งห้าสี่หรือว่าห้าสี่สาม หรือว่า อยู่ในนี้เนาะคุณยายเนาะตัวเลขถ้าจับท่านผู้ชมก็ลองจับดูครับ
จ้า สามห้าสามห้าสองห้า
อ่าสามห้าสามสามห้าเนาะ
ก็แล้วแต่นี่ล่ะมันอยู่นี่เพราะว่าเห็นซ้ำนี่
ครับครับนี่ครับท่านผู้ชมครับครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับเพื่อมีโชคมีลาภกับคุณยายเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับในงวดนี้คุณยายฝันแค่ฝันเดียวนี่บ่ครับ
จ้าฝันเมื่อคืนฝันแล้วก็หูเมื่อแล้วก็ลุก
อ๋อ ครับตั้งแต่เลขออกมาแม่นบ่ครับคุณยาย
จ้า
อืม
ท่าน
ถือว่าฝันได้เลขเลยเนาะครับครับ
เห็นฝันเห็นนั่นที่ว่าไดเลนั่นก็คือเกิดทะเบียนรถนั่นแหละทั้งหน้านั่นล่ะ
ครับ
แล้วมาแล้วมันหาย
เคยฝันแบบนี้บ่ครับคุณยาย
รถน่ะ บ่ บ่บ่เคยไปจังสีบ่เคยเห็น
ครับ
คนก็อู้ยมีแต่คนดำๆปึกๆมีแต่แต่ว่าบ่ได้นุ่งเสื้อ
อืมครับ
มีแต่ผู้ชายผู้หญิงบ่เห็นพ่อคน
ครับ
กันย่างสวนมาสวนไปสวนไปสวนมาเขาบ่เว้ากันพ่อควม
ครับแต่ปริศนามันก็อยู่ตรงที่ว่ารถมาหยุดอยู่ตรงสี่สี่แยกเนาะคุณยายแล้วก็หายหายวับไปเลย
หายบ่ได้หยุดหาย จ้ะ
อืมหรือว่าสิมีสี่ศูนย์บ่
นั่นนี่ตัวนี้บ่หูเด้ออาจจะเด้อ
ครับครับ
เพราะมันเป็นสี่แยกรถมันแล่นมาจากคุณมันเป็นสี่แยกทางกันเละๆยายก็ยืนอยู่สี่แยกมันแล่นขึ้นมามาฮอดสี่แยกมันหายเลย
ครับ ครับ
จักมันไปพี่จักมันไปพุ่นจักมันไปพี่แต่ว่ามาฮอดนี่มันหาย
อืม ครับคุณยายคิดว่าตะของนี่ไปเมืองนรกแม่นบ่ครับนี่
ยายก็ โอ้ย กับเมืองผีคักๆนี่ละอีหลี
<laughs> ครับ
บ่เคยไปบ่เคยเห็นสิจักเทื่อ
ก็โอเคเนาะคุณยายเนาะก็มีประมาณนี้เนาะครับ
จ้า จ้า
ครับท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันของคุณยายน้อยครับคือคุณยายฝันว่าตัวเองเนี่ยไปเมืองนรกครับแล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆเนาะครับแล้วก็สักพักหนึ่งครับ
แม่น โอ๊ยขนหัวลุก
มีรถวิ่งมาครับมีรถวิ่งมาอ่าแล้วก็คุณยายมองเห็นทะเบียนรถคันนั้นก็คือหนึ่งห้าสี่สามครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไปหยุดอยู่กลางสี่แยกครับ
จ้า หาย
รถคันนั้นไม่มีคนขับ
บ่มีคนขับ
ครับแล้วก็รถก็หายไปเลยครับท่านผู้ชม
รถก็หาย
ก็มีแค่นี้ครับแนวทางความฝันของคุณยายน้อยครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ครับยายครับอวยพรให้ท่านผู้ชมน้ำแน่ครับผม
ค่ะสุเด้อสุผู้สุคนผู้อยู่ในเพจในบุกนี่ก็ดีทั่วโลกในประเทศนี่ให้มีแต่โชคแต่ลาภอย่าเจ็บอย่าจนมีได้ดวงได้ถือกันแน่ถือเลขถือหวยอยู่ดีไม่แห้งตลอดปลอดภัยทุกคน
สาธุครับคุณยายครับ
จ้า ไปทางใดมาทางใดให้ถือตะเลขตะหวยปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
จ้า